สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเสาอากาศสำหรับเดินระบบนะฮะระดับเมกะโปรเจกต์เลยก็คือ เอช ดี สามสิบเจ็ด อี นะครับผม ต้นใหญ่มาก นะฮะแต่ก็เห็นใหญ่อย่างนี้ประกอบเองได้ง่ายนะครับผมก็เหมือนเดิมเสาอากาศเบต้าแทบไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ มีดอันเดียว กรีดแพคเกจิ้ง บน ล่าง ขวา ข้างในก็จะแพ็คมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เหมือนเดิมแพ็คมีคู่มือสำหรับโหลดแอปพลิเคชันค้นหาสัญญาณ ดี ที วี Service Area สำคัญนะครับ อย่าทำหาย ทีนี้ มาแกะดูกัน ครับผม โอเคเชือก โอเค เสาอากาศก็จะแบ่งเป็นหลายชิ้นส่วนหน่อย มี reflector บนล่างนะครับ เคลียร์พื้นที่ ตัวก้านล่างแล้วก็ตัวก้านยาว ทั้งหมดห้าชิ้น นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูประกอบกันนะครับเดิมนะครับก็คือไม่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรนะครับของเสาอากาศเบต้าเราประกอบง่ายนะฮะ นี่ก่อน ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็ สำคัญอีกอันหนึ่ง คู่มือการประกอบครับผมอันนี้เราผมประกอบประกอบทุกวันนะครับ แต่สำหรับว่าลูกค้าที่ยังไม่เคยประกอบอันนี้มีคู่มือการประกอบมาให้นะฮะประกอบไม่ยากครับผม แกะคู่มือมา ทุกอย่างสำคัญที่สุดคือคู่มือ จุกกันน้ำ สำหรับเวลาต่อสายนะฮะตัวจับฟันจับแป๊บ นะฮะ อันนี้เป็นคู่มืออ่าตากล้องซูมหน่อยครับ คู่มือวิธีการประกอบส่วนต่างๆนะครับผม อยู่ในอยู่ในเซตเรียบร้อยโอเค ทำตามคู่มือนะฮะอันนี้เราผมทำทำบ่อยก็ จำจำวิธีได้นะฮะใครจำไม่ได้ดูคู่มือเลยครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะ ประกอบ reflector อ่าซูมหน่อยนึง ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเนี่ยเราจะเป็นน็อตสองทางนะฮะ reflector รุ่นนี้แต่รุ่นใหม่นี้เราทำมาให้เป็นแบบตาบเกลียวอยู่ในนี้แล้วแน่นกว่าเดิมนะฮะ แต่ก่อนแต่ก่อนจะเป็นรูเรียบๆไม่มีการตาบเกลียวนะฮะอันนี้ตาบเกลียวครับแน่น โอเคใส่บนใส่ล่าง ใส่ง่ายๆนะฮะปึ๊บเข้าไปรูตรงปั๊บ เสียบเลยครับพอเสียบปั๊บหมุนเข้าเกลียว โอเคตัวนี้แน่นไม่มีหลุดเลยครับ อ่าชิ้นต่อไป ปึ๊บ ใส่ตรงรูปั๊บตามเกลียว ใช้มือบิดนี่แหละครับดูดูน็อตนะฮะ เป็นน็อตแบบมือบิดเอาเลยไม่ไม่ต้องใช้ไขควงนะฮะ ไม่ไม่ไม่หลุดนะฮะแน่นแน่นอนเลยนะฮะโอเค ชิ้นต่อไป อ่ามาดูต่อไขน็อตออกนะฮะนี่ก้านกลางนะครับผม นิดนึง โอเคเราก็จะมีน็อตสองแบบนะครับในส่วนนี้ ส่วนที่หนึ่งอ่ะซูมมาหน่อยครับตากล้อง นะเราก็จะไว้กับรูนี้ส่วนที่เป็นเล็กนะครับ ก็ต่อเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มาต่อปลายเสานะครับผม ด้านขึ้นมา ปลายเสามีน็อตน็อตสองฝั่งนะครับ เราก็ ไขลงมาก่อนอันนี้รูจะใหญ่หน่อยนึงนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆ จากนั้นก็ขัน โอเคแน่นเรียบร้อยนะครับ ขั้นต่อไปเป็นการ ทำตัวจับ เสาเราพักไว้ก่อน วิธีการประกอบตัวจับนะครับเรามีสามชิ้น มีเหล็กตัวยูนะฮะมีฟันปลา การประกอบเลยขอโทษนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาต่อตัวจับแป๊บกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็คลายคลายเซตออกมาก่อนจะเห็นว่าเซตนี้เราเรียงเรียงมาให้เรียบร้อยนะฮะแต่ก็เวลาจะใช้เราก็ต้องคลายก่อนนะครับ ฝากไว้นะครับ สปริงดู มีน็อต ตามด้วยสปริงนะครับ แหวนที่แปะ ครับก็ค่อยเป็นนี้นะครับอย่าลืมนะมีน็อตมีสปริงแหวนที่แปะมีเหล็กตรงนี้ตัวตัวเหล็กโค้งนะฮะ เหล็กโค้งใส่เข้าเข้ารูก่อนนะครับ นะเวลาเวลาเรายึดแป๊บก็ยึดตรงนี้นะครับผม ขั้นต่อไปตัว C เข้ากับตัว C นะฮะ นะครับจะเห็นได้ว่าตัว C เข้ากับตัว C จากนั้น เอาออกมายังไงกลับเข้าอย่างเดิมอย่างนั้นเลยครับผม ตามด้วยแบบนี้แปะ สปริง น็อต เท่าที่เห็นมาก็คือยังไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรทั้งสิ้นไขควงสักอันยังไม่มีเลยนะครับผม ใช้มือขันน็อตล้วนๆ โอเค การจับกลางเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าเรามีตัวหนังสืออะไรครับ ตัว A ตัว B นะครับ A ไปอยู่กับ A B ไปอยู่กับ B นะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ เสร็จปั๊บ เราจะเห็นว่ามีตัว A กับตัว B นะครับผม ก็มาดูที่ตัวเสาอากาศเลยครับผม ตัวเสาอากาศก็มีตัว A กับตัว B เหมือนกัน ตัว A อยู่ตรงนี้ นะฮะ ส่วนตัว B อยู่นี้ นะฮะ A เข้ากับ A B เข้ากับ B นะฮะ จำง่ายๆนะครับผม วางเสาอากาศก่อนครับ ขันน็อตออกมาก่อน น็อตออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ตัว B เท่ากับเข้ากับตัว B นะครับผม ปึ๊บ เสียบเข้าไป ขันให้แน่นนะครับ ต่อมา อันนี้เราก็ไม่ต้องมีร่องนะฮะ เข้าง่ายๆเลยครับผม เข้าปั๊บเสียบ แล้วก็ประกอบง่ายนะฮะ เสียบปั๊บขันให้แน่นครับผม น็อตเป็นน็อตแบบมือขันนะฮะ ไม่ต้องใช้ไขควง โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อไปติดตั้งเสา เวลาใส่เสาก็ใส่อย่างนี้ครับผม ลงไป นะฮะ จากนั้นฟิตๆหน่อยหนึ่งนะฮะ เราก็ขันน็อตครับผม มือนึงถือเสา มือนึงขันน็อตครับผม เห็นต้นโตๆอย่างนี้น้ำหนักไม่ไม่เยอะนะฮะ น้ำหนักก็ประมาณสองกิโลนะฮะ แล้วก็ balance balance หน้าหลังมาดีนั้นเราก็จะถือถือง่ายนะฮะ ลมพัดนกเกาะอะไรไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ขั้นต่อไป อย่าลืม จุกกันน้ำกับ F-Type นะฮะ อ่า นี่จุกกันน้ำคือตัวนี้ เราจะแถมมากับเสาไทคัดจุกกันน้ำอยู่ข้างใน F-Type นะฮะ F-Type เสียบเข้าไปครับผม <coughs> เสียบแล้วขันเลยครับ ขันแน่นๆนะฮะ ขันแน่นๆ พอขันแน่นปั๊บ อืม นี่ขันแน่นแล้ว เอาจุกกันน้ำเลื่อนขึ้นเข้าไป จึ๊ก เท่านี้น้ำไม่เข้าครับผม อยู่นานเลยครับ ถ้าอยากให้สวยหน่อยก็ มีเทปพันสายอันนึง นะฮะ เอาสายมาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ทีนี้เสาเสาอากาศ สามสิบเจ็ด อี เนี่ยสำหรับช่างที่ว่าซื้อเสาอากาศ สามสิบเจ็ด อี ก็เราเข้าใจว่า ต้องการไปใช้เดินระบบหลายเครื่องนะครับผม ทีนี้เวลาเดินระบบหลายเครื่องเบื้องต้นเลย วิธีเดินระบบเนี่ยผมจะแนะนำให้ก็คือ ต้องต่อให้ดูได้ก่อนหนึ่งเครื่องนะฮะสายตรงปุ๊บเข้าทีวีไปเลย จูนให้ครบก่อนหนึ่งเครื่อง แล้วจากนั้นเราค่อยเอาไปเดินเริ่มเดินระบบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบเจ็ด อี สามสิบเจ็ด อี สิบสี่ อี ใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับผม ก็คือเดินให้ได้ก่อนหนึ่งเครื่อง แล้วค่อยเอาไปเข้า splitter เดินระบบนะครับ ถ้าจะเดินหลายเครื่องก็แนะนำให้ใช้ booster ด้วยนะครับ เป็น booster แบบ wide band นะฮะ ก็จะรับได้ครบทุกช่อง ใช้ได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ในหีบห่อของเสาอากาศ Beta ทุกรุ่นจะมีคู่มือการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ จะแนะนำวิธีการติดตั้งสำคัญมากอย่าทำหายนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้คู่มือนี้ โอเค คู่มือนี้ ส่วนสำคัญเลยก็จะมี วิธีโหลดแอปพลิเคชัน นะฮะ วิธีโหลดแอปพลิเคชันสำหรับค้นหาสัญญาณ ดี ที วี Service Area กับ ไลน์ Official ของ Beta นะครับ ก็คือ at sign Beta Digital นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งแอปก่อนนะครับ
การติดตั้งแอปพลิเคชัน ดี ที วี Service Area นะครับทำได้ทั้งบน iOS และก็ Android นะครับ ตอนนี้ก็ให้เอาโทรศัพท์มือถือนะครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่าย คิว อาร์ Code ของเออระบบปฏิบัติการนะครับ ลงบนมือถือแล้วก็ติดตั้งแอปเลยครับ เมื่อติดตั้งแอปนะครับ เราก็กดเปิดเข้ามาในแอปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วตัวแอปนี้ก็จะหันหาสัญญาณโดยอัตโนมัตินะครับ ยิ่งถ้าเป็นมือถือที่มีระบบ จี พี เอส อยู่ในตัวแล้ว แล้วก็บวกไจโรสโคปเข้าไปด้วย จะทำให้ตัวมือถือเนี่ยหันหาทิศเองนะครับ หันไปยังสถานีส่งนะครับ ซึ่งของกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นตึกใบหยกสองนะครับอ่ะเราจะซูมลงมาจากที่บริษัทนะครับ จากที่บริษัทเนี่ยไปตึกใบหยกสอง ระยะทางประมาณ สิบห้าจุดสาม กิโลเมตร รับมักต่างๆ ดังนี้นะครับ ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบ เอ่อ สี่สิบสี่ สามสิบสอง นะครับ โอเค เราซูมลงมา อันนี้จะเป็นการใช้แผนที่จากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตามเส้นทางไปว่าสิ่งที่อยู่ใกล้บ้านเรานั้นนะมันมันเป็นยังไงเราต้องหันไปทางมุมไหน อาจจะหันไปทางหลังคาตรงนี้นะครับ เพื่อรับสัญญาณครับ
เราเสียบสายเสาอากาศเข้ากับช่องต่อ อาร์ เอฟ ของทีวีนะครับ ก็จะต้องกดเข้าปุ่มเมนู แล้วก็มาที่การตั้งค่าเพื่อที่จะค้นหาช่องรายการนะครับผม โอเค อันนี้ของ Sony เมนูก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องเลื่อนมาที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่ ตั้งค่าดิจิตอล นะแต่เมนูเมนูทุกยี่ห้อก็จะต่างกันไปนะฮะ แต่เนื้อหาสำคัญก็คือ การปรับช่องอัตโนมัติ นะครับ ก็คือค้นหาสัญญาณอัตโนมัติ หรือว่าสแกนอัตโนมัตินะครับ หลักๆก็จะเป็นแบบเดียวกัน เสร็จปั๊บเรากดโอเค นอกจากการค้นหาช่องอัตโนมัติแล้วก็จะมีการค้นหาช่องแบบนึง เรียกว่าค้นหาช่องด้วยตนเอง นะ การค้นหาช่องด้วยตนเองเนี่ยก็คือ เรามา เขาจะใช้คำว่าปรับช่องด้วยตนเอง หรือค้นหาทีละช่องนะขึ้นอยู่กับยี่ห้อทีวีว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่เนื้อหาใจความสำคัญคือค้นหาด้วยตัวเอง พอค้นหาด้วยตัวเองเรากดโอเคเข้าไปปั๊บ ตัวหน้าจอทีวีจะคล้ายคลึงกันทุกยี่ห้อก็คือจะให้เราใส่ช่องความถี่เข้าไปว่าความถี่ที่เท่าไหร่ ค้นหาช่องด้วยตัวเองนะครับ ในตัวทีวีเขาจะให้เราระบุมาว่าช่องค้นหาช่องที่เท่าไหร่ นะครับเบื้องต้นเลย เบื้องต้นเลยปกติเราเวลาเปิดทีวีมาปั๊บเขาจะอยู่ที่ช่อง ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันอาจจะขึ้นว่าสัญญาณเป็นศูนย์อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะเราต้องปรับไปที่ช่องที่ว่า เขาส่งในพื้นที่ของเรานะฮะอย่างตัวตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพในกรุงเทพก็จะ มีส่งอยู่ที่ช่อง ยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสี่นะฮะเลขพวกนี้นี่ตรวจตรวจเช็คได้ว่าเราอยู่ในพื้นที่ไหนใช้เลขที่เท่าไหร่ในการจูนช่องดูได้ในแอป ดี ที วี Service Area นะครับ ไปกดตรง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแบบนี้กดปึ๊บ นะฮะเขาก็จะมีไล่ช่องมาให้ว่า ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบ สี่สิบสี่ สามสิบสอง นะฮะก็เลือกหนึ่งในเลขช่องนี้ นะครับเลือกหนึ่งในเลขช่องนี้อย่างตอนนี้ผมเลือกเลขสามสิบสองนะฮะ พอเลือกเลขสามสิบสองปั๊บสัญญาณมา เต็มร้อยนะฮะความแรงสัญญาณมาเต็มคุณภาพสัญญาณมาเต็มอันนี้แปลว่าผมหันเสาได้ถูกต้องตรงตามตรงตามทิศที่ส่งสัญญาณมาสัญญาณก็จะมาเต็มร้อย ในกรณีที่ เราหันเสาไม่ตรงสัญญาณก็จะ มาไม่เต็มร้อยนะฮะหรือความสูงไม่พอ นะฮะสัญญาณก็จะมาไม่เต็มร้อยก็แนะนำว่าเราต้องเปลี่ยนทำเลการตั้งหรือหันเสาใหม่ลองเช็คกับ ดี ที วี Service Area ได้เลยว่า หันตรงไหม นะถ้าหันตรงแล้ว แต่สัญญาณความแรงยังยังต่ำอยู่ เราเพิ่มความสูงนะฮะ ถ้าเพิ่มความสูงสัญญาณก็จะแรงขึ้นนะครับ พอเสร็จปั๊บ เราเช็คเช็คด้วยว่าถ้าเราหันสัญญาณมาเต็มร้อยอย่างนี้ เรากดออกนะฮะ exit แล้วไปหาช่องอัตโนมัติ ช่องเข้ามาครบแน่นอนนะฮะ
ก็ไม่แน่ขึ้นมาปุ๊บวันนี้ตัวไทยรับเบอร์ที่คุณเอกแนะนำก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
กด
คือประเด็นมาจากวันศุกร์
ตกลงนะฮะ พอค้นหาช่องอัตโนมัติ เครื่องก็จะทำการค้นหา ตอนนี้เราก็รอนะฮะ ตอนนี้ได้ ยี่สิบสอง ช่องแล้วนะครับผม สามสิบ สามสิบแปด นะฮะ ก็รอให้ค้นหาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค พอค้นหาเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดตกลง กดออก นะครับ ก็รับชมทีวีดิจิตอลได้แล้วครับผม
สอบถามปัญหาเพิ่มเติมหรือมีปัญหาเรื่องการติดตั้งนะครับ ให้แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีช่างที่บริษัทตอบให้ ขอบคุณครับ